ส่องสเปคและออปชั่นของ Toyota Yaris ATIV HEV กับราคาเริ่มต้น 719,000 บาท คุ้มจริงไหมไปดูกันครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง geneman กลับมาพบกันแล้วนะครับกับช่วงยีนยานยนต์ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ ก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Yaris ATIV HEV หรือตัว Hybrid นั่นเอง โดยจะมาพร้อมออปชันและเทคโนโลยีที่อัปเกรดขึ้นจากรุ่นเครื่องยนต์เบนซินปกตินะครับ ซึ่งสิ่งที่แตกต่างจาก Yaris ATIV รุ่นปกติหลักๆ จะมีดังนี้ครับ เปลี่ยนเครื่องยนต์จาก 1.2 ลิตร เป็น 1.5 ลิตร Full Hybrid ปรับจูนช่วงล่างใหม่เพื่อรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น เปลี่ยนล้ออลลอย 16 นิ้วลายใหม่ เปลี่ยนดุมล้อจากน็อต 4 รูเป็น 5 รู PCD 5x100 เปลี่ยนหน้าจอกลางระบบสัมผัสเป็นขนาด 10.1 นิ้ว เพิ่มระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย Wireless เพิ่มแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย Wireless Charger เพิ่มระบบรักษารถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Control และเพิ่มรุ่นย่อย GR Sport นะครับ โดย Toyota Yaris ATIV HEV นั้นเปิดตัวมา 2 รุ่นย่อยด้วยกัน คือ Yaris ATIV HEV Premium ราคา 719,000 บาท และ Yaris ATIV HEV GR Sport ราคา 769,000 บาท ซึ่งเป็นราคาพิเศษช่วงเปิดตัวนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2025 หลังจากนั้นจะปรับราคาขึ้นรุ่นละ 10,000 บาทนะครับสำหรับมิติตัวถังนะครับ รุ่น HEV Premium จะมีความยาว 4,425 มิลลิเมตร และรุ่น HEV GR Sport จะมีความยาว 4,440 มิลลิเมตร กว้าง 1,740 มิลลิเมตรนะครับ สูง 1,480 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,620 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากใต้ท้องรถถึงพื้น Ground Clearance 160 มิลลิเมตร และความจุถังน้ำมัน 36 ลิตรครับ ในส่วนของขุมพลังนะครับ จะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 91 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 121 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง 80 แรงม้า แรงบิด 141 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกัน กำลังรวมทั้งระบบจะอยู่ที่ 111 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT และขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ และมาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดความจุ 0.7 กิโลวัตต์อาวโดยจะสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงจะอยู่ที่ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตร มาดูในส่วนของออปชันกันบ้างนะครับ เริ่มจากตัว HEV Premium กันก่อนเลย ช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และช่วงล่างด้านหลังแบบ Torsion Beam มาพร้อมเหล็กกันโคลง ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วมาพร้อมยาง 195/60 R16 ระบบเบรกด้านหน้าและด้านหลังแบบดิสเบรก ไฟหน้า LED พร้อมไฟเลี้ยว LED และ Daytime Running Light แบบ LED มาพร้อมระบบ Follow Me Home และระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ กระจังหน้าด้านบนโครเมียมรมดำและด้านล่างสีเทาเมทัลลิก ช่องดักอากาศด้านหน้าตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา ไฟท้ายพร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential LED วัสดุตกแต่งกันชนหลังสีดำเงา กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัวปรับและพับด้วยไฟฟ้า และพับเก็บอัตโนมัติเมื่อล็อกรถ มือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถ เสาอากาศแบบครีบฉลาม ไฟส่องสว่างที่เก็บสัมภาระด้านท้าย พวงมาลัย power ไฟฟ้า EPS หุ้มด้วยหนัง ปรับได้4ทิศทาง และมาพร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงและปุ่มปรับโหมดการขับขี่ ภายในห้องโดยสารโทนสีดำเทา เบาะนั่งคนขับปรับด้วยมือ 6 ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับด้วยมือ 4 ทิศทาง แดชบอร์ดและคอนโซลกลางบุนุ่มหุ้มด้วยหนัง กระจกหน้าต่างไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติที่ฝั่งคนขับพร้อมระบบป้องกันการหนีบ ระบบกุญแจ Smart Keyless Entry ปุ่ม Start เครื่องยนต์ Push Start Button แผงประตูบริเวณที่วางแขนบุนุ่มหุ้มด้วยหนังทั้ง 4 บาน หัวเกียร์และฐานเกียร์ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา Piano Black และโครเมียม ช่องแอร์ตกแต่งด้วยโครเมียม ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมระบบกรองอากาศ PM 2.5 ไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร Ambient Light 64 สี มาตรวัดคนขับแบบ Full Digital ขนาด 7 นิ้ว จอกลางแบบสัมผัส Touch Screen ขนาด 10.1 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย Wireless ช่องเชื่อมต่อ USB Type A และ Type C บริเวณคอนโซลกลางด้านหน้า ช่องเชื่อมต่อ USB 2 ตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์ แท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย Wireless Charger ลำโพง 6 ตำแหน่ง และสำหรับระบบความปลอดภัยจะมีดังนี้ครับ ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งบริเวณคู่หน้าด้านข้างและม่านถุงลม เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหน้า 2 ตำแหน่งและด้านหลัง 4 ตำแหน่ง ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED กล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้า Video Cam Recorder กุญแจ Immobilizer ระบบเตือนการโจรกรรม TDS จุดยึดเบาะนั่งเด็ก ISOFIX ชุดปะยางฉุกเฉิน ระบบ Central Lock พร้อม Auto Lock ระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันการลื่นไถล TRC ระบบเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง BSM ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง RCTA ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC ระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินเมื่อเบรกกระทันหัน ESS ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน All Speed Adaptive Cruise Control ระบบความปลอดภัยก่อนการชนและเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมดึงพวงมาลัยกลับ Lane Departure Alert ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Control ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว Front Departure Alert และระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดวิธี Pedal Misoperation Control และสำหรับรุ่น HEV GR Sport ออปชันที่ได้เพิ่มมาจากรุ่น Premium จะมีดังนี้ครับ ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วมาพร้อมยาง 205/50 R17 ชุดแต่ง GR Sport รอบคัน สเกิร์ตหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง สปอยเลอร์หลังสีดำ กระจกมองข้างสีดำเงา หลังคาสีดำ กระจังหน้าบนล่างสีดำเงาพร้อมโลโก้ GR ปรับจูนช่วงล่างใหม่ คอยล์สปริงด้านหน้าแข็งขึ้น 12%และด้านหลังแข็งขึ้น 9%ขนาดแกนกลางช็อคอัพใหญ่ขึ้น 10%ปรับจูนพวงมาลัยไฟฟ้าเพิ่มความแม่นยำพร้อมโลโก้ GR เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีดำสลับอัลคันทาร่าพร้อมโลโก้ GR ลำโพง Pioneer 6 ตำแหน่ง ในส่วนของสีตัวถังภายนอกนะครับ ในรุ่น HEV Premium จะมีทั้งหมด 5 สี คือสีเงิน Metal Stream Metallic สีเทา Urban Metal สีดำ Attitude Black Mica สีขาวมุก Platinum Pearl White และสีแดง Red Mica Metallic นะครับ ส่วนรุ่น HEV GR Sport จะมีสีตัวถังให้เลือกทั้งหมด 3 สี คือสีดำ Attitude Black Mica สีขาวมุกหลังคาดำ Platinum Pearl White Black Top และสีแดงหลังคาดำ Red Mica Metallic Black Top นะครับ โดยเจ้า Toyota Yaris ATIV HEV จะมาพร้อมการรับประกันคุณภาพตัวรถดังนี้ครับ รับประกันคุณภาพตัวรถนาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร รับประกันระบบไฮบริดนาน 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนาน 10 ปีไม่จำกัดระยะทาง และฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี สำหรับใครที่สนใจเจ้า Toyota Yaris ATIV HEV อยู่นั้นก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้นะครับ กับทาง Toyota Motor ประเทศไทยครับผม โอเคครับ คลิปวันนี้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ